ปกติคนที่เขาขายเพชรคือเพชรที่เจียระไนแล้ว แต่พี่สาขายเพชรแบบที่ยังไม่เจียระไน
ใช่ค่ะ
ก็คือเพชรดิบ
ใช่ค่ะ เพชรดิบมีพลังงานตามธรรมชาติทำงานโดยการเข้าไปเคลียร์ energy ลบให้เจ้าของ ก็คือเหมือนกันสิ่งไม่ดี
พี่ใส่อยู่ป่ะ
ใช่
ผมรู้แล้ว ผมอาจจะเป็นสิ่งไม่ดีก็ได้นะ เวลาผมอยู่ใกล้พี่ผมเลยเหงื่อแตกพลักพลักพลักเลย
<laughs> เราเอาเพชรดิบมากำตอนที่เรากำแล้วเราบอกเฮ้ยพลังมันพุ่งออกมา
ที่เขาบอกว่าเป็นร้านเพชรที่ไม่มีการโชว์เพชรเลย อันนี้จริงป่ะครับ
จริงมันไม่เคยมีค่ะ
พี่ขายยังไง
เราเชื่อว่ามีเจ้าของที่รอเพชรอยู่แล้ว ดังนั้นเรามีหน้าที่ส่งแมสเสจนั้นให้ถึงคนเหล่านั้น เพื่อให้เขากลับมารับเพชรของตัวเองไป หนึ่งในสโลแกนประจำตัวคือของดีไม่ดีนะ ถ้าไม่ดีนะอยู่ในมือลูกค้าวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้